อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรมีดีนะคะ วันนี้เป็น episode พิเศษอีกแล้วนะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมออกนอกประเทศนะใช่ไหมครับพี่
ใช่
ค่ะเราจะไปไหนนะ
อืมเดี๋ยวต้องตามเราไปดูสิว่าเราจะไปทัวร์ที่ไหนบ้างเออ
เออตามไปดูดีกว่าว่าเออใช่ใช่เดี๋ยวตามไปดูกันเลยว่าเราจะไปที่ไหนกันนะคะไปตามเราไปเลยไป
เออ ได้เลย ไป พร้อมแล้ว
สำหรับมหาวิทยาลัยแรกที่เราจะพาทุกท่านมานะคะ ก็คือ UTAH State University นะคะ การเดินทางมาคือเราจะบินจาก สุวรรณภูมินะคะที่กรุงเทพเนี่ยมาลงที่เมือง Salt Lake City นะคะจากนั้นเราก็จะนั่งรถต่อจากเมือง Salt Lake City ไปที่เมืองโลคาซึ่งมหาวิทยาลัยเนี่ยถูกรายล้อมไปด้วยหุบเขาสวยมากนะคะ โดยเฉพาะหน้าหนาวเนี่ยจะมีเรื่องของหิมะปกคลุมสวยงามมากนะคะ ค่ะตอนนี้ก็หิมะตกแล้วนะพี่เหน่ง
ใช่ครับโอ้โหเนี่ย
โอ้มาถึงนะมาโดนหิมะพอดีเลย แต่วันนี้เรามาคณะเกษตรใช่ไหมคะ
ได้เลย คณะเกษตรใช่
งั้นเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมเข้าไปดูคณะเกษตร
เข้าเข้าไปดูข้างใน
ตอนนี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่าหิมะเริ่มโปรยลงมานะคะ เฉพาะเมืองนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราได้เจอหิมะรอบนี้ป่ะเดี๋ยวเราไปดูคณะเกษตรกัน
ครับ ครับ
สำหรับ UTAH State University เนี่ยมีความโดดเด่นนะในหลายด้านทางด้านวิชาการนะคะครั้งนี้เราเดินทางมาเพื่อที่จะลงนามความร่วมมือข้อตกลงกันนะคะสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นในระยะเวลาอันใกล้นี่คือการตั้งศูนย์ climate change ก็จะเป็นศูนย์แรกที่น่าจะตั้งอยู่ที่เกษตรศาสตร์ ตอนนี้เราจะขึ้นไป เรามีการเซ็น เอ็ม โอ ยู นะคะก็เดี๋ยวอนาคตเนี่ยหลังจากที่เซ็นเนี่ยก็จะมีกิจกรรมเกิดขึ้นเกิดขึ้นมากเลย
กิจกรรมต่างๆเยอะเลยครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยว หลังจากนี้เราก็จะไปดูว่าพิธี เอ็ม โอ ยู เราเป็นไงนะ
ใช่
อีกอันหนึ่งที่เราจะทำความร่วมมือก็คือในส่วนของการแลกเปลี่ยนนิสิตรวมถึงในเรื่องของการส่งบุคลากรมาทำวิจัยร่วม เราเรียกว่า co-funding ซึ่งก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยที่เราจะทำภายใต้บันทึกข้อตกลงที่เรามาทำในครั้งนี้นะคะ สำหรับมหาวิทยาลัยที่สองที่เราพาทุกท่านมาก็คือ UC DAVIS นะคะหรือ University of California Davis ตั้งอยู่ที่เมืองเดวิดนะคะทริปนี้เราบินจาก Salt Lake นะคะมาที่ Sacramento นะคะแล้วก็มาที่ UC DAVIS สำหรับ UC DAVIS เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงมากทางด้านการเกษตรนะคะสำหรับการเดินทางมาครั้งนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องความร่วมมือทางด้านงานวิจัยต่างๆ UC DAVIS เนี่ยเป็นเมืองเล็กๆนะฮะน่ารักน่ารักแล้วก็อุณหภูมิหรือว่าบรรยากาศเนี่ยจะมีความคล้ายกับประเทศไทย นะแล้วก็มีศิษย์เก่าที่จบจาก UC DAVIS เนี่ยหลายท่าน รวมถึงศิษย์ปัจจุบันที่เรียนอยู่แล้วก็อนาคตเนี่ยจะมีบางท่านที่จบไปแล้วก็ไปเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ อ่ะค่ะพี่เหน่งตอนนี้เราอยู่กับ
อืม
กับใครเอ่ย
อ่าเกรียงไกรครับน้องหมูครับ
อ่าแนะนำตัวเองเลย
เออ
สวัสดี
นะแนะนำ
แนะนำ
ครับสวัส
ตัวเองเลยครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
ดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีครับ
เป็นชื่อเกรียงไกรนนท์ก่ำนะครับ ชื่อเล่นชื่อหมูเป็นนักเรียนปริญญาเอกอยู่ศึกษาอยู่ที่ UC Davis มาสักพักเออปีเป็นนักเรียนปีห้าแล้วครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
จบเอ็กไซด้วยนี่
เอ่อ
เอ็กไซรุ่นไหน
อ๋อครับผมเอ็กซ์ ไอ แปดครับผมเรียนเค
เคยู
ยู หกสิบเก้าครับรหัส
เอ่อ
อ๋อค่ะ
นิสิตห้าสิบสองก็จบปริญญาตรีและโทที่มอเกษตรครับภาควิชาพืชไร่นา
ครับ
ก็พี่หมูอยู่กับที่ UC Davis มาห้าปีแล้วใช่ไหม
ห้าปีแล้วครับเป็นนักเรียน
ค่ะ แล้วก็ทำวิจัยอยู่ที่นี่เรียนแล้วก็ทำวิจัยอยู่ที่นี่
เรียนที่ทำวิจัยครับ
ก็ใกล้จบแล้วค่ะแต่ว่าถ้าน้องๆหรือว่า ผู้ที่สนใจเนี่ยมีโอกาสมาเรียนที่นี่จะแนะนำเขาไงดีว่าเออจะมีโอกาสแบบพี่หมูบ้าง
อ๋อครับผมก็อย่างแรกก็คือต้องสะสมความรู้ด้านภาษาอังกฤษให้ ให้เพียงพอก่อนครับเพราะว่าการการเข้าเรียนที่นี่ก็จำเป็นต้องมีการสอบภาษาอังกฤษขั้นพื้นฐานหรือที่เรียกว่า TOEFL นะ
ค่ะ
ก็ต้องได้คะแนนระดับหนึ่งถึงจะ เพียงพอที่จะมาเรียนที่นี่ได้แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะว่าพอมาถึงแล้วการสื่อสารกับ
เออ
professor หรือว่าอาจารย์ที่นี่ฮะเป็นสิ่งสำคัญถ้าถ้าเรามีพื้นฐานภาษาอังกฤษที่ดีเราจะมีโอกาส
สิ่งจำเป็นนะคะ
มากขึ้นในการแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็สร้างผลงานวิจัยที่มีคุณภาพ
ค่ะแล้วก็มีเรื่องของการ training ด้วยเนาะ
ใช่ครับเป็นการ
อืม
training เลย
สามารถมา training ในระยะสั้นก็ได้ประมาณสักหกเดือน
ใช่หลายหลักสูตรเลยน่าสนใจครับ
ค่ะ วันนี้คุยเรื่องของงานวิจัยกับที่นี่เก่งมากนะคะมีความน่าสนใจมากแล้วก็มีหลายๆอย่างที่จะไปใช้กับประเทศไทยได้เยอะมากมายนะคะเพราะฉะนั้นลองดูว่าถ้ามีโอกาสแบบอยากมีโอกาสแบบพี่หมูก็ลองดูนะคะหนึ่งภาษาอังกฤษแข็งแรงก่อนเนาะ
อืม น่าสนใจมาก ได้น่าสนใจเลยครับ ใช่
สองก็หาโอกาสให้ตัวเองอยากทำงานด้านไหนก็ลองหา professor แล้วก็ apply หรือสมัครมาดูนะคะก็คณะเราเนาะคณะเกษตรเนี่ยมีโอกาสตรงเนี้ย
อืม ใช่ ใช่
นะให้กับนิสิตหลายๆคนนะคะเพราะฉะนั้นลองดูลองเปิดโอกาสให้ตัวเองดู
อืม อืม
เนาะงั้นก็เดี๋ยววันนี้ขอบคุณพี่หมูก่อนเนาะ
ครับครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่หมูครับครับ